สวัสดีค่ะพบกับข้าพยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกประจำวันเสาร์ที่ 1 กรกฎาคม 2566 ค่ะ มีสภาพอากาศในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะเป็นพื้นผือบางเรามาติดตามกันค่ะ จากแผนที่อากาศพื้นและตอนตี 1วันนี้นะคะจะเห็นได้ว่ามีหย่อมความกดอากาศต่ำนะคะปกคลุมอยู่บริเวณ ประเทศเวียดนามตอนบนนะคะแล้วก็ประเทศจีนตอนใต้ค่ะ ส่วนลมที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้แล้วก็อ่าวไทยวันนี้นะคะเป็นมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่มีกำลังแรงขึ้นจากเดิมค่ะ ต่อมานะคะเป็นภาพถ่ายดาวเทียมค่ะตอน 9:20 วันนี้นะคะจะเห็นได้ว่า บริเวณภาคใต้เช้านี้นะคะก็ถ้าเป็นตั้งแต่จังหวัดชุมพรขึ้นไปนะคะยังคงมีเมฆเป็นส่วนมากอยู่นะคะแต่ว่าถ้าเป็นตั้งแต่สุราษฎร์ธานีลงมานะคะก็จะมีเมฆมากนะคะรวมทั้งบริเวณ ทะเลอ่าวไทยด้วยนะคะที่มีเมฆมากค่ะ ต่อมานะคะเป็นภาพเรดาร์ชุมพรนะคะแหลกตอน 9:45 น.วันนี้นะคะจะเห็นได้ว่าเช้านี้นะคะบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนบนนะคะก็ตอนนี้เนี่ยเริ่มมีฝนกำลังอ่อนนะคะปกคลุมอยู่บริเวณ จังหวัดชุมพรนะคะสุราษฎร์ธานีแล้วก็นครศรีธรรมราชนะคะรวมทั้งบริเวณอ่าวไทยด้วยนะคะซึ่งหลังจากนี้ไปนะคะกลุ่มฝนจากจังหวัดระนองนะคะจังหวัด พังงาเนี่ยก็จะมีแนวโน้มเคลื่อนเข้าปกคลุมในพื้นที่ของจังหวัดชุมพรแล้วก็สุราษฎร์ธานีรวมทั้งนครศรีธรรมราชต่อไปค่ะ ส่วนภาพเรดาร์สถิงพระนะคะแหลกตอน 9:45 น.วันนี้เช่นเดียวกันค่ะก็จะเห็นได้ว่าเช้านี้นะคะมีฝนกำลังอ่อนถึงกำลังแรงนะคะก็ปกคลุมตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะนครศรีธรรมราชพัทลุง สงขลานะคะรวมทั้งบริเวณไทยด้วยนะคะ ซึ่งหลังจากนี้ไปนะคะในพื้นที่ของ จังหวัดสุราษฎร์ธานีลงมาจนถึงยะลานราธิวาสเนี่ยก็ยังคงมีกลุ่มฝนเคลื่อนเข้าไปปกคลุมได้อย่างต่อเนื่องนะคะแต่เป็นฝนจากทะเลอันดามันค่ะ รายงานอุณหภูมิบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะสำหรับอุณหภูมิสูงสุดเล็กว่าวัดได้ 37.7 องศาเซลเซียสที่อำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดวันนี้วัดได้ 23.4 องศาเซลเซียสที่อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสค่ะ รายงานปริมาณฝนสถานีตลอด 24 ชั่วโมงนะคะตั้งแต่ 7 โมงเช้าและว่าจนถึง 7 โมงเช้าวันนี้นะคะจะเห็นได้ว่าและว่าบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะมีฝนนะคะตั้งแต่จังหวัดประจวบลงมาเลยนะคะจนถึงจังหวัดยะลานราธิวาสค่ะแล้วก็มีฝนหนักอยู่บางพื้นที่ค่ะ ซึ่งสถานีเทวัดปริมาณฝนได้สูงสุดเล็กว่านะคะอยู่ที่อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลานะคะวัดได้ 42.3 มิลลิเมตรค่ะ พยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกวันนี้นะคะเนื่องจากว่ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะคะที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้แล้วก็อ่าวไทยวันนี้นะคะเริ่มมีกำลังแรงขึ้นนะคะก็เลยทำให้วันนี้ค่ะบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะจะมีเมฆเป็นส่วนมากแล้วก็มีฝนหรือฝนฟ้าคะนองนะคะอยู่ที่ประมาณ 60% ของพื้นที่แล้วก็มีฝนหนักได้บางในบางพื้นที่นะคะโดยเฉพาะตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงมานะคะโดยในแต่ละจังหวัดค่ะยังเพชรบุรีนะคะประจวบชุมพรจนถึงสุราษฎร์นะคะการกระจายตัวของฝนอยู่ที่ประมาณ 40% ของพื้นที่ค่ะ แล้วก็ตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงมานะคะนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและก็นราธิวาสนะคะมีการกระจายตัวของฝนอยู่ที่ประมาณ 60-70% ของพื้นที่แล้วก็มีฝนหนักได้ในบางพื้นที่นะคะยังไงก็ตามก็ขอให้พี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่ในจังหวัดดังกล่าวนะคะระวังในเรื่องของอันตรายจากฝนที่ตกหนักนะคะแล้วก็เรื่องของ ลมกระโชกแรงในบางพื้นที่นะคะแล้วก็สำหรับคาดหมายอุณหภูมินะคะอุณหภูมิต่ำสุดค่ะคาดว่าจะอยู่ในช่วง 23 ถึง 27 องศาเซลเซียสแล้วก็อุณหภูมิสูงสุดนะคะคาดว่าจะอยู่ในช่วง 32 ถึง 34 องศาเซลเซียสค่ะ สำหรับคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยวันนี้นะคะลมที่พัดปกคลุมค่ะเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้นะคะความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ คลื่นห่างฝั่งนะสูงอยู่ที่ 1-2 เมตรค่ะแล้วก็บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองอาจสูงมากกว่า 2 เมตรได้ค่ะยังไงก็ตามนะคะขอให้ชาวเรือชาวประมงนะคะเดินเรือกันด้วยความระมัดระวังแล้วก็ขอให้หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองกันด้วยค่ะ สำหรับคาดหมายสภาวะอากาศ7วันข้างหน้านะคะบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะตั้งแต่วันที่1ถึง7กรกฎาคม 2566 นี้ค่ะ สำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนบนค่ะตั้งแต่เพชรบุรีลงมาจนถึงสุราษฎร์นะคะก็ในวันนี้ค่ะวันที่1ไปจนถึงตอนเช้าวันที่2นะคะการกระจายตัวของฝนอยู่ที่ประมาณ 60% ของพื้นที่นะคะแล้วก็อาจมีฝนหนักได้บ้างในบางพื้นที่ค่ะ ก็ตั้งแต่วันที่3กรกฎาคมเป็นต้นไปนะคะ การกระจายตัวของฝนจะลดลงค่ะเหลืออยู่ที่ประมาณ 30-40% ของพื้นที่ค่ะ ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนล่างนะคะตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงมาจนถึงจังหวัดนราธิวาสนะคะก็ ในวันนี้ค่ะวันที่1นะคะไปจนถึงตอนเช้าวันที่2นะคะการกระจายตัวของฝนอยู่ที่ประมาณ 60% ของพื้นที่แล้วก็ มีฝนหนักได้บางในบางพื้นที่นะคะแล้วก็ตั้งแต่วันที่3กรกฎาคมเป็นต้นไปค่ะการกระจายตัวของฝนจะลดลงเหลืออยู่ที่ประมาณ 30-40% ของพื้นที่ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะค่าพยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะประจำวันเสาร์ที่1กรกฎาคม 2566 ก็จบลงแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์วิดีโอนี้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน